สุดแม่น ในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ เป็นหนึ่งในสองราศีที่หลวงพี่จากร้ายกลายเป็นดี มีความโชคดีที่สุด หลังดาวพฤหัสได้ย้าย ตั้งแต่ 30 เมษายน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลังจากได้มีการเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัส ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ชาวราศีสิงห์เป็นหนึ่งในสองราศีที่ดวงดีที่สุด จากร้ายกลายเป็นดี ดาวพฤหัสไม่เพียงแค่ส่งดาวเทพเจ้าแห่งปัญญา เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าผู้ประเสริฐ เทพเจ้าแห่งผู้ดวงเปิด ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน ซึ่งทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวแห่งการงาน การเงิน ดาวรายได้ ดาวแห่งความร่ำรวย ซึ่งดาวตั้งแต่ 30 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงพฤษภาคมปีหน้า คนไหนที่ยังขยันขันแข็ง ไม่งอมืองอเท้า เป็นเลือดของนักสู้ ใช้สมอง ใช้ปัญญา ต่อจากนี้ไป ท่านจะมีความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ และมีความร่ำรวยมากกว่าคนอื่น มากกว่าทุกลัคนาราศี ขอให้ชาวราศีสิงห์ เมื่อโอกาสนั้นมาถึงแล้ว ชีวิตของท่านจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดี ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้สุขภาพท่านนั้น โฟกัสเรื่องของเงิน ต่อจากนี้ตัวท่านจะตั้งตัวได้อย่างแน่นอน ดวงชะตาของท่านแต่ละคนนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน แต่อย่างน้อยบุญกุศลครั้งหนึ่งอยู่กับตัวเรา อีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับดวง และเมื่อมาถึงเดือนนี้ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ดาวอาทิตย์ได้โคจรร่วมกันกับดาวพฤหัสตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวประธานจักรวาล และได้เข้าไปสตาร์ทเครื่องให้กับดาวพฤหัสบดี ได้ทำงานตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ในระหว่างนี้ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านต้องหาโอกาสให้ตัวเอง สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตตัวเอง หาจุดแตกต่างให้ได้ และภายในวันที่ 15 มิถุนายน ตัวท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์จะมีการปรับเปลี่ยนงาน การเริ่มต้นงานใหม่ๆ ได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อมีโอกาสก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ ขอโอกาสมันไว้ ก่อนวันที่ 15 มิถุนายนนี้ อยากจะทำอะไรในช่วงนี้ให้รีบทำก่อน เป็นโอกาสที่ดี พอหลังจากวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป ดาวที่ข้องเกี่ยวกับการงานของท่าน โคจรเข้าสู่เรือนมรณะ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังเกี่ยวกับของการงานของท่าน ตัวท่านนั้นอาจจะพลาดมีการเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดการสูญเสีย นั้นให้ท่านนั้นโปรดระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ พยายามอย่าออกตัวแรงเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนมิถุนายนนี้ ขอให้ท่านลุยเรื่องงานให้เต็มที่ สร้างฐานงานของท่านให้มั่นคงเอาไว้ เมื่อมีโอกาสให้รีบคว้าเอาไว้ อย่าปล่อยให้มันเปลืองไปง่ายๆ เพราะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่าน ชาวราศีสิงห์ ถ้าหากว่าท่านไม่งอมืองอเท้า มีความพยายามอดทนสูง ตัวท่านไม่ใช่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ในลักษณะเดียวกัน หลังจากวันที่ 15 มิถุนายน หลังจากมีเรื่องที่ไม่ดี ตัวท่านนั้นจะได้ทุกขลาภ ถ้าหลังจากนี้ท่านอยากจะประสบผลสำเร็จ ตัวท่านต้องแปลจากวิกฤตให้เป็นโอกาส เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านประสบผลสำเร็จ ขอให้ท่านดูโอกาสให้ดีๆซะก่อน ขอให้ตัวท่านเพื่อที่จะปิดวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ สำหรับชาวราศีสิงห์คนใดที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำงานอยู่ต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร เกี่ยวกับวิจัย เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์ของหมอเรื่องของยา หลังวันที่ 15 มิถุนายน ตัวท่านจะมีการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างดีมาก คิดว่าตัวเองดวงไม่ดี ทางเรามีเคล็ดลับให้ตัวท่านนั้นออกไปทำบุญบริจาคโลงศพ หรือว่าไปทำบุญไถ่ชีวิต และลงท้ายด้วยเลข 6 เช่น ปล่อยปลา106ตัว ปล่อยนก106ตัว วันที่ 15 มิถุนายนนี้ ให้ตัวท่านไปทำบุญด้วยคนตาบอด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ลงท้ายด้วยเลข 6 หรือว่าไม่ต้องพูดเกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายน้ำตะเกียง ถวายหลอดไฟ ทำบุญค่าไฟ ใช้จังหวะนี้เพื่อพลิกชีวิตเป็นโอกาส อะไรที่ตัวท่านจะแก้ปัญหาได้ ที่จะตัดทิ้งให้ท่านทำวันที่ 15 มิถุนายน อะไรที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่จะริเริ่มสร้างสรรค์ ให้ตัวท่านทำก่อนวันที่ 15 มิถุนายน ถ้าจะเปลี่ยนโปรเจกต์ จะเปลี่ยนคน เปลี่ยนงานใหม่ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หลังวันที่ 15 ท่านค่อยทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการวางแผน การเตรียม การทางโหราศาสตร์ หลังจากวันที่ 15 มิถุนายน ขอให้ท่านนั้น อย่าได้ไปมีเรื่องกับใคร อย่าทำให้ใคร เรื่องเล็กๆกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องง่ายๆ อย่าทำให้เป็นเรื่องยาก เรื่องต่อมาสำหรับชาวราศีพิจิก อาทิตย์ตกเรือนมรณะในวันที่ 15 มิถุนายน ขอให้ท่านอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆ ที่ทำให้เสียชื่อเสียง เกี่ยวกับคดีความ เพราะว่าตัวท่านจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ช่วยอะไรใครเขาไว้ ขอให้ท่านนั้นได้ระมัดระวังให้ดี เขาจะเห็นคุณค่าคุณ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารได้ย้าย มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี เรื่องที่ดีนั้นคนอื่นจะเป็นเกษตรศาสตร์ที่ไม่ดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคง ความแข็งแกร่ง
ส่วนเรื่องการเงินของท่าน ชาวราศีสิงห์ทุกคน ดาวพฤหัสในภาพภพนั้นโดดเด่นและดีมาก และดาวพุธได้ย้าย ทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโต มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ และมีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีได้ค่ะ ถ้าหากว่าท่านจะทำการเจรจาค้าขายกับใครต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาช่วยเหลือ อย่าทำแค่คนเดียว ถ้าหากจะแก้ แค่เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินของท่าน ให้ตัวท่านหมั่นทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้า หรือว่าสิ่งของต่างๆ ที่เราเคยใช้ไม่ใช้แล้ว แบ่งปันให้กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะเป็นการดีมากๆ ถ้าหากว่าตัวท่านนั้นได้บริจาคสิ่งเหล่านี้แล้ว ข้าพเจ้าให้อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ในลัคนา ราศี และได้ทำบุญเกี่ยวกับอะไร ขอส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าประสบพบเจอ แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มีโชคลาภเงินทองในชีวิต อะไรที่เคยติดติดขัดขัด ก็ขอให้ปลดล็อก ราบรื่น อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะได้พบเจอกับชีวิตข้าพเจ้า ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลเหล่านี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ขอถวายบุญนี้ให้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระประธาน ขอถวายบุญนี้ให้แก่พระบิดา มารดา ในชาตินี้ และทุกภพชาติ ขอถวายบุญกุศลนี้ให้แก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ในทุกภพทุกชาติ ขอถวายบุญกุศลให้กับองค์เทพ เทวดาพรหม ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ที่คอยปกปักรักษาข้าพเจ้า ขอให้ดวงข้าพเจ้า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ในเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป จงเปิด จงมีแต่แสงสว่างที่เข้ามาในชีวิต สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่ติดติดขัดขัด ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขอให้หมดสิ้นมหายไปในช่วงเร็วๆวันนี้ และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีสิงห์ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ พร้อมคำว่า สาธุ3ครั้ง แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบผลสำเร็จในเร็วๆวัน และขอให้ดวงเปิด การงานการเงินเปิด ด้วยเถิด สาธุ
ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ